รุ่นเราก็คือใช้ได้ทุกโอกาส เช่นเราจะไปวัดไป hang out กับเพื่อนไป ทำงานก็ได้ คือเราใช้ได้หมดเลยอะค่ะ ก็เป็นรุ่นที่ครอบคลุม
เรียกว่าใบเดียวครบ
มีหลายใบก็ดีเพราะราคาไม่แพงนะคะ ก็ต้องซื้อหลายๆใบหลายๆสีเลย
สาวๆมาช้อปปิ้งหน่อยค่ะพี่อ้ำ
ฝากแฟนๆใครสนใจ
คือก็สำหรับสาวๆนะคะที่ชอบแบบความทันสมัยนะคะ แล้วก็ดีเขาจะอัปเดตแฟชั่นตลอดเวลาก็แวะมาดูได้นะคะ
อย่างเมื่อกี้แฟชั่นโชว์เป็นไงบ้างคะพี่อ้ำแบบว่า
ข้างในสวยมากเลยเมื่อกี้ก็อยากได้กระเป๋าสักสองใบ ที่ไม่ใช่รุ่นตัวเองบอกไปละ
เล็งไว้แล้ว
เองนะ
อย่างเมื่อกี้ได้เจอพี่เจนนี่ด้วยเป็นไงบ้างแบบว่าแบบ
พี่เจนนี่เหรอ
หลายคนแซว
เจน
ว่าแบบ
ค่ะ
งานไม่ใหญ่แน่แล้ววีชุดเขาเป็นไงบ้าง
อ๋อค่ะ
ได้แบบพูดคุยอะไรกันบ้างไหมคะเมื่อกี้เห็นทักทายกัน
ก็ทักทายว่าเขาผอมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือพี่อ้ำอยากผอมกว่านี้อีกเหรอคะ
ไปสิงคโปร์น้ำหนักขึ้น3 โลแล้วอ้ำลดวันเดียว2 โลเหลือนี่เหลือโลโลกว่า
เห็นพี่อ้ำขึ้น ลงใน story หลายคนตกใจว่าก็เห็นพี่อ้ำสวยอยู่แล้วทำไมพี่อ้ำถึงคิดว่าน้ำหนักตัวเองขึ้นขนาด
อ้ำกิน คืออ้ำไปนู่นอ้ำไม่ถ่ายใช่ไหมหลายวัน6 วันแล้วก่อนว่าไปอาทิตย์กับ7
เออ
วันแล้วโอ้ก็เดินเดินไปแล้วปวดท้องไปอย่างเงี้ยกลับมาแล้วก็น้ำหนักขึ้น3 โลคือมันขึ้น3 โลจากที่นู่นใช่ไหมแต่มันขึ้นก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอีกเกือบโล
เออ
ก็คือต้อง3 โลกว่าแต่ลดวันนั้นก็เลยแบบว่า อยู่แต่ในห้องน้ำลดไป2 โล
แล้วทริปนั้นได้ enjoy กับเรื่องการกินไหมครับพี่
น้ำหนักขึ้นแล้วเครียดไหม
enjoy มากชอบมากกินอาหารทุกอย่างกินแบบว่าชานมไข่มุกที่นู่นแบบเยอะมากๆอ่ะ
อ้ำ อ๋อ
ไปเลยภายใน3 วัน
แสดงว่า
4 วัน
แต่ก็ยังสนุกอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นพี่อ้ำควบคุมในการกินมากอะไรอย่างงี้
3โลนี่เครียดเลย
สนุกค่ะแล้วก็กินเยอะมากจริงๆค่ะ
แต่เราก็เดินเยอะอยู่นะ
เป็นทริปปลดปล่อยไหมคะพี่อ้ำบอกว่าเที่ยวจัดเต็มกินจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลดปล่อยมากแบบไม่รู้ตัวเลยว่าวันต่อไปเตรียมเสื้อผ้าไปชุดนึงใส่ไม่ได้อ่ะเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ย
เออ
อ้วนขึ้นค่ะ
แต่เราก็เดินเยอะอยู่นะเราเดินทั้งออชาร์ดเลยนะ
เดินเยอะเดินจนขาแบบ เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
ครั้งนี้เป็นไงไปดูงานหรือว่าพา
ไปดูแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะพี่อ้ำ
ดูแข่งเกมนัดกับเพื่อนๆไว้คือนานแล้วจริงๆก็คือยังไม่อยากออกนอกประเทศไงแต่ก็
เออ
เฮ้ยเราเตรียมมาปีนึงแล้วที่เราอยากไปดูแข่งด้วยตัวเองอะไรเงี้ยอยากไปเห็นอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจไป
ก็ได้มันเป็นทีมในดวงใจหรือไงคะพี่อ้ำใช่ไหมอันนี้
มีเชียร์คนไทยค่ะ
ได้ไปเชียร์น้องๆด้วยในทีมไทย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีน้องๆตกรอบก่อน
<laughs> เขาทำเต็มที่แล้ว
แต่ที่เขาเก่งมากๆเลยนะแต่คนเรามันก็ ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ก็กะว่าถ้าไม่ไกลมากก็จะตามไปอีก
เออ
แต่พี่แอมก็ดูจริงจังไปถึงขอบสนามแบบ
สิ่งจริงจังค่ะเพื่อนๆจริงจังกันค่ะ
อันนี้เป็นแผนที่วางไว้ตั้งนานแล้วเหรอครับ
เออ
เป็นปีนึงแล้วค่ะ
พี่อ้ำอ๋ออันนี้เป็นทีมเกมของเราเหรอครับก็เลยไปยกกันไปทั้งแก๊งเลย
อย่าง ไม่อย่างเกมนี้ก็
ไม่เพื่อนๆอ้ำมาที่ไปก็คือเล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคือพี่อ้ำก็คือเล่นเกมนี้หนักไหมติดหนักเลยไหม
ก็ค่อนข้างติดคือเล่นบ่อยแต่ไม่เก่งอ่ะคือทำไงก็ไม่เก่งอะค่ะ
อืมมีเติมมั้ยมีเติมมั้ยเงินนะเติม
เกมนี้มันไม่ค่อยใช้เงินเยอะเหมือนเกมที่อ้ำเคยเล่นอันนู้นอันนี้ไม่ได้ใช้เงินอะไร
เออ เออเออ
ไม่ค่อยเติม
เรามีวิธีไงถ้ามันต้องเติมเราจะมี limit ไหม
ก็จ่ายแค่นิดๆหน่อยๆพันกว่าพันกว่าอะไรเงี้ย
นิดๆหน่อยๆสำหรับ อ๋อพันกว่า
สเปคความต้องถึง
ไม่ได้ใช้เงินเยอะเกมนี้โอเคมากค่ะ
อืม
ได้ไปฉลองฮาโลวีนด้วยใช่ไหมครับถูกเพื่อนหลอก
โอ้ย
ตกใจเลย
โอ้ย
อ่ะ
คือสะบักสะบอมมากทริปนี้
เออแต่ก็สนุก enjoy กับเพื่อน
ใช่ค่ะเพื่อนหลอกไปเล่นเครื่องเล่น
แล้วอย่าง
อีกวันหนึ่งไป2 วัน
แต่ตอนนี้ก็ดีใจแล้วใช่ไหมครับน้ำหนักก็ลงแล้ว
หลายคนก็
ตามที่พี่อ้ำบอก
ตอนนี้เหรอเหลืออีกโลนึงค่ะเพราะอ้ำมีถ่ายงานสำคัญมากๆที่30นี้
อืม อ๋อก็เลยต้อง
อ้ำมากลุ้มใจมากเลยอ้ำหิวข้าว แต่อ้ำก็ต้องกิน
วิธีการลดยังไงบ้างลดน้ำหนักยังไง
ข้าว กินปลา2 ชิ้น กินโปรตีน2 มื้อกินอาหารได้มื้อเดียวไม่กินปลาก็กินไก่แต่คือ
มันอิ่มเหรอครับ
มันหิวใช่ไหมพี่
มันไม่อิ่มไง
อ้าว
เออทำยังไงอ่ะ
ก็กินข้าวเข้าไปไม่เป็นไรคือคนเรามันต้องกินเอาว่าทำอะไรให้มันพอเพียงอ่ะไม่ต้องไปลดเลยแบบมากอย่างเงี้ยค่ะเอา
เออ
อ่า
ให้มันพอเพียงอ่ะ
แต่ถ้าเลขมันไม่
บางทีอ้ำก็เหลือโปรตีนวันละมื้อข้าว2 มื้อ
แต่ถ้าเลขมันไม่ลงอ่ะ
เออ
ต้องตัดจริงคือของหวาน
อ่า
อ้ำวันนี้อ้ำไม่ตัดของหวานตัดน้ำหวาน
อ่า
เออ
ช่วยได้ค่ะตัดน้ำหวานเลยอ้ำลงเร็ว
อ่า
เออ
ค่ะ
แล้ว
เทรนเนอร์คุมเข้มขนาดไหนคะพี่อ้ำ
โอ้เทรนเนอร์ร้องจากเลยเห็นน้ำหนักขึ้น
<laughs> เขาว่าไงเขาบ่นไหม
เทรนเนอร์ไปเทรนเนอร์ผอมมากค่ะ
แต่ก็ไปด้วยกันนี่คะพี่อ้ำเทรนเนอร์
ใช่เขาก็ดึงอาหารออกเราก็ดึงอาหารเข้า
อ๋อ
เออ
คือที่เล่นมาเนี่ยเปล่าประโยชน์แล้วต้องเริ่มใหม่
อย่างไรคนก็ทริปนี้ที่แบบว่าเราผมแก่แบบดูเด็กใส 28
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแกะถ้าเห็นอ้ำถักผมเปียคืออ้ำไม่สระผมมาหลายวัน
<laughs> อันนี้เคล็ดลับของพี่อ้ำ
ง่ายๆเลยถ้าปล่อยผมคือหูผมฉันหอมฉันจะ
อ่
ผมสวยผม
คน
า
สวย
จะดมอะไรเงี้ยแต่ถ้าถักผมเปียคือไม่ได้สระผมมา3 วัน
ไอ้อย่างไรคนว่าทรงนี้ทำเราหน้าเด็ก
คือคิดอะไรไม่ออกถักผมเปียเนี่ยคิดออกไหมไม่ออกก็ถักผมเปีย คืออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงที่หลายคนชมว่าหน้าเด็กตลอด
ติดตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นมีวันบางวันแก่บ้าง บางวันนอนน้อยก็แก่อยู่ค่ะไม่ได้เด็กหรอกค่ะ
ถามพี่อ้ำขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดครั้งแรก
ครั้งแรกเป็นไงครับ MV
พี่ใครนะคะ
กับพี่
MV พี่
พี่เบิร์ด
เบิร์ด
เบิร์ด
พี่เบิร์ดจะปล่อยวันนี้
อ๋อพี่เบิร์ด
เออวันนี้ด้วยวันนี้ด้วย
วันนี้ตอนแรกวันนี้วันแรกหกโมงเย็น
กี่โมงแล้วคะ
6 โมงปล่อยครับแต่ว่าเหลืออีก 40 นาที
เหลืออีก 40 นาทีเหลืออีก 40นาที
อะไรที่ตัดสิน
เป็นไงบ้างครับพี่อ้ำ
อ้ำก็ยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวก็อยากเห็น
ใจเอาตก
เออเป็นยังไงบ้าง
ทำไมอะไรที่ตัดสินใจมา
อ้ำดีใจมากคือจริงเวลาอ้ำทำงาน
ครั้งแรก
แล้วอ้ำก็เลยบอกว่านี่อ้ำต้องหยุดงานแล้วล่ะเพื่อพี่เบิร์ดอ้ำอยากเจอแบบเคยเจอพี่เบิร์ดเคยพูดคุยแล้วแต่ไม่เคยร่วมงานพี่เบิร์ดเลยก็ถามว่า
เออ
สักทีเหมือนพี่เบิร์ดเคยตอบมานาน
เห็นคาดกันหลายครั้งแล้ว
มากๆเป็น10กว่าปีแล้วอะเราไม่ว่างแล้วครั้งนี้ก็คือเอาแหละ
เออ
ได้เวลาละ
อยากเจอพี่เบิร์ดมากต้องลางาน
เป็นยังไงบ้างพอได้มาเจอ
ตื่นแต่เช้าเตรียมพร้อมเลยไปเจอพี่เบิร์ดแล้ว
เออ
เออ
ก็ คุยกับพี่เบิร์ด เหมือนก็เลยอยากรู้ว่าซุปเปอร์สตาร์เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เออ
เขาชีวิตประจำวันทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อเราได้รู้มาเราก็โอ้โหพี่
กรี๊ดเลยป่ะครับ
เขาบอกไงบ้างเขาบอกไงบ้าง
เหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะพี่
เราก็ไม่สามารถพูดได้สิเขาบอกพี่เบิร์ดบอกเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถพูดได้แต่สิ่งเป็นสิ่งที่เราอุ้ย
เออ จริง
อยากทำตาม
จริงๆคนอย่างอั้มพัชราภาเก่งไหมคะเจอพี่เบิร์ด
อ้ำเคยเจอพี่เบิร์ดมาก่อนหน้านี้แล้วพี่เบิร์ดน่ารัก
ไม่ยังเก่งไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนี่เต็มเต็ม
ไม่เกรงค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าชื่นชอบพี่เบิร์ดมานานมากแล้วฟังเพลงอันนั้นไม่นับเพราะทุกคนรุ่นเราอะ
อ่าอ่า
ชอบพี่เบิร์ดแต่ ตอนนั้นเป็นเด็ก20 กว่าปีที่แล้วพี่เบิร์ดเป็นคนเดียวที่เป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วทักอ้ำคนอื่นจะไม่ทัก
อ่าใช่
อืม
เขาทักแล้วก็พูดคุยเราเลยจำได้ว่าอู้พี่เบิร์ดเรายังเป็นเด็กแบบหน้าใหม่มากๆเลยอะพี่เบิร์ดทักเราชมเราตอนนั้นเราก็รู้สึก นี่พี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาตอนรับเราแบบอบอุ่นไหมครับพี่อ้ำในการไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ก็
อบอุ่นมากค่ะพี่เบิร์ดน่ารักมากๆเลย
เออแต่พี่อ้ำก็ไม่ได้ถ่าย
แต่วันนี้ก็คือซุปตากับซุปตามาเจอกัน เราตื่นเต้นมากแค่ไหนคุณเรา
ซุปตากับซุปหน่อไม้ก่อนแล้วกัน
พี่อ้ำก็ไม่ได้ถ่าย MV มานานแล้วเหมือนกันเนาะแบบไม่ได้เล่นมานาน
ถ้าจริงๆอ้ำไม่ได้รับอะไร
ไม่เคยได้รับเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยค่ะ
อืม
ขึ้นเวทีไหมต้องขึ้นเวทีด้วยไหม
ยัง
เวทีคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด
เออหลายคน
ตายใครจะเอาอ้ำไม่ขึ้นล่ะ
เอาแต่หลายคนลุ้นนะว่าอยากให้เรามาขึ้นเวที
อ้ำร้องเพลงไม่เป็น
พี่เบิร์ดมีชวนไหมคะ
ไม่ชัวร์หรอกใครก็รู้ว่าอ้ำร้องเพลงไม่เป็น ไม่พอไม่พอค่ะร้องเพลงเป็นไม่พอ
อ่า
เออ
แต่ถ้าขึ้นไปสวยๆเอาไหม
คืออ้ำไม่อยากมีความพยายามต้องไปหัด
เอาไม่เอา
เรียน ซ้อมเลยอ้ำก็หัดเรียนร้องเพลงนะแต่รู้สึกว่า
เออ
ไม่ใช่ทาง
มันเหนื่อยอ่ะคืออ้ำเป็นคนหายใจไม่ค่อยสะดวกอยู่แล้วเวลาพูดถ้าทุกคนสังเกต
อ่า
อ้ำพูดจังหวะไม่ดีเพราะอ้ำหายใจไม่ค่อยดี
ครับ
อ่า
บางทีจะพูดไม่รู้เรื่องไม่ใช่นะคือหายใจแบบ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่คิดจะเรียนร้องเพลง
นึกว่าหลังๆชอบร้องเพลงเพราะคุณพกเขาก็ชอบแบบว่าสักหนึ่งบทเพลงเรามีไหม เราจะร้องไหม
แล้วไง
อ่ะข้ามเรื่องเลยเว้ยไปละครเลยเว้ย พี่ยุ้ย
พี่อ้ำย้อนถามทริปนี้นิดนึงค่ะเห็นลงรูปกับพี่พกด้วยเรามีเวลาแบบสวีทอะไรกันบ้างไหมคะกับพี่พก
ไปละครเลยพี่ยุ้ยละครเรื่องเลยนะ
ไม่มีค่ะอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา ก็ไปดูแข่งเกมเขาก็ไปวันหนึ่งอีกวันเขาไม่ตื่นก็ไม่เจอกันไปเล่นเครื่องเล่นไม่ได้เจอกันเพราะว่าเขาไปทำงานอ้ำก็ ไปเล่นเครื่องเล่นตอน กลางวัน
เห็นมีภาพบนเครื่องบินอะไรเงี้ย
ไม่เคยมีสวีทเลยค่ะเขาแกล้งอ้ำตอนอ้ำหลับอ้ำก็เลยแกล้งเขาคืนตอนที่เขาหลับ แค่นั้น
แต่ก็ยังได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
มีสัมภาษณ์คนอื่นไหมเขารออีกตั้ง 4-5 คน
เออ
ไปแล้วนะ
โอเคได้ค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ได้ขอบคุณนะพี่อ้ำฝากหน่อยสิฝากเพลงกับพี่เบิร์ดหน่อย
แป๊บนึงถ่ายรูปถ่ายรูป